ครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นตะกรุดสาริการามัญนะครับเนื้อทองคำนะครับ ของหลวงพ่อชำนาญ นะครับตะกรุดชำนาญวัด ชินวโรนะครับ ชินวรารามนะครับผม วัดชินวรารามนะ นี่ครับผมให้ชมหลายๆมุม หลวงพ่อจานมือทุกดอกเลยนะครับผมสวย ความยาวก็หน้า หนึ่งหนึ่งคูณหนึ่งตารางหนึ่งคูณหนึ่งเซนนะฮะหนึ่งคูณหนึ่งตารางเซนนะครับก็คือ ดอกนี้ก็ประมาณหนึ่งตารางเซน เจ้าคุณชำนาญชาญเองทุกดอกนะครับสวยนะครับผม เจ้าคุณชำนาญหลวงพ่อชำนาญเนี่ยท่านไม่ได้สร้างตะกรุดทองคำอย่างนี้มาหลายปีแล้วนะครับผม นะครับ ไม่ได้สร้างอย่างนี้มาหลายปีแล้ว ตั้งแต่สมัยอยู่วัดบางกุฏิทองผมเคยมีอยู่นะครับ ตะกรุดทองคำสองดอกแต่ว่าสุดท้ายแล้วลูกค้าขอแบ่งปันไปละ นี่ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ได้มาเพิ่ม นะครับพอดีไปขอแบ่งเข้ามานะฮะวันแรกก็หมดแล้วนะครับผม วันแรก เปิดให้เช่าบูชาแป๊บเดียวเกลี้ยง ก็ไปขอแบ่งบูชาจาก น้องที่สนิทกัน ก็โดนไปนิดหน่อยนะฮะโดนโปะไปมากหน่อย ไม่ว่ากันนะครับของดีนะครับ นะครับจานมือหาได้ยากนะครับตะกรุดสาริกาก็มี นะครับเรื่องของ พุทธคุณในเรื่องของเมตตาค้าขายเจรจานะครับสารกาลิ้นทองก็เจรจาพูดจาผู้ใหญ่รักใคร่ประมาณนั้น นะครับ น่าใช้นะครับใครที่รับราชการครับทำมาค้าขายเป็นลูกจ้าง บริษัทเอกชนก็ต้องใช้เพราะว่าพูดยังไงให้เจ้านายรักอะไรเดี๋ยวได้รายได้เพิ่มขึ้นเงินเดือนเพิ่มขึ้น นะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ